เปิดตัวแล้ว รถไฟคริสตัลด่วนเชียงใหม่ 2026 หรูหราที่สุดในไทย รถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทั่วประเทศรอคอย พร้อมสร้างประสบการณ์เดินทางเหนือระดับแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การคมนาคมของไทย รถไฟคริสตัลด่วนนี้ถูกออกแบบให้ผสมผสานความทันสมัย หรูหราและความสะดวกสบายไว้ในขบวนเดียว เปลี่ยนการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ให้กลายเป็นการท่องเที่ยวระดับพรีเมียม โครงการรถไฟคริสตัลด่วนนี้อยู่ภายใต้ความร่วมมือขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท. และพันธมิตรเอกชนชั้นนำจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ โดยเป้าหมายคือการสร้าง รถไฟที่หรูหราที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเชื่อมโยงเมืองหลักอย่างกรุงเทพมหานคร และเชียงใหม่ในเวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น ภายนอกของขบวนรถไฟถูกออกแบบอย่างล้ำสมัย ใช้โครงสร้างแบบ lightweight อลูมิเนียมอลลอยที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาพร้อมกระจกกันแสง UV รอบคัน เพื่อให้ผู้โดยสารได้ชมวิวธรรมชาติระหว่างทางแบบพาโนรามา โดยเฉพาะโบกี้ชมวิวที่มีเพดานกระจกใสแบบคริสตัลโดมเป็นจุดไฮไลท์ของขบวน ภายในรถไฟแบ่งออกเป็น 4 ชั้นบริการได้แก่ Crystal First Class Suite ห้องโดยสารส่วนตัวที่มาพร้อมเตียงปรับระดับได้ ระบบปรับอากาศส่วนตัวหน้าจอ OLED ขนาด 50 นิ้วระบบเสียงรอบทิศทาง Bang & Olufsen พร้อมบริการผู้ช่วยส่วนตัวตลอดการเดินทาง และเซตอาหาร fine dining ระดับเชฟมิชลิน Premium Lounge Class โซนเลานอที่ตกแต่งด้วยไม้แท้และหินอ่อน มีบาร์เครื่องดื่มค็อกเทลพร้อมบาร์เทนเดอร์สดบริการขนมเบเกอรี่และระบบความบันเทิงส่วนกลางแบบ Full 4K Interactive Screen Scenic View Cabin โซนชมวิวกระจกใส 270 องศาเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมธรรมชาติของภาคเหนือในระหว่างการเดินทาง เบาะหนังแท้ปรับเอนได้พร้อมจอระบบสัมผัส และกล้อง AI ติดรถที่สามารถซูมวิวภูเขาน้ำตกและช้างได้แบบเรียลไทม์บนจอผู้โดยสาร Digital Smart Coach โซนที่นั่งทั่วไปที่ไม่ธรรมดามาพร้อมพอร์ต USB-C USB-A ทุกที่นั่งฟรี Wi-Fi 6 และระบบควบคุมแสงสว่างและกลิ่นออโรมาแบบส่วนตัว รองรับผู้โดยสารสูงสุด 300 คนต่อขบวน นอกจากภายในขบวนจะอลังการแล้วยังมีการนำเทคโนโลยีอัจฉริยะมาใช้กับระบบควบคุมรถ เช่นระบบ AI Train Assist ที่ช่วยในการประมวลผลเส้นทางปรับความเร็วอัตโนมัติระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าแบบใหม่ล่าสุดที่ปลอดภัยและเงียบที่สุด และระบบ GPS Ultra Precise ติดตามตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนมือถือ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือสถานีคริสตัลเชียงใหม่ ซึ่งถูกปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเดินทางและไลฟ์สไตล์ครบวงจร มีคริสตัลสกายลาวพื้นที่ชมวิว 360 องศา และคริสตัลมาร์เก็ตที่รวบรวมของดีภาคเหนือไว้ในที่เดียว รถไฟคริสตัลด่วนจะให้บริการวันละ 4 เที่ยว ไปกลับ โดยเริ่มต้นราคาที่ 1,200 บาทสำหรับ Smart Coach และสูงสุด 12,000 บาทสำหรับ First Class Suite จองล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชันเรลไทยตั้งแต่ปลายปี 2025 เป็นต้นไป นี่คือก้าวใหม่ขององค์การคมนาคมในไทย ที่ไม่เพียงเชื่อมระหว่างเมืองหลวงกับภาคเหนือ แต่ยังเชื่อมความหรูหราเทคโนโลยีและการท่องเที่ยวเข้าไว้ด้วยกันในแบบที่คนไทยไม่เคยสัมผัสมาก่อน รถไฟคริสตัลด่วนเชียงใหม่ 2026 ไม่ใช่แค่ขบวนรถไฟ แต่มันคือประสบการณ์แห่งอนาคตที่พร้อมให้คุณลองแล้ว